สวัสดีครับ อยู่กับช่องแคทมิวโฟโต้ครับนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำอาชีพนะครับ นี่นะครับจะพาพี่น้องนะครับ มาขาย มื้อนี้เป็นขายลูกพลับนะครับ เป็นพลับเกาหลีนะครับผม สิพามาเบิงอุปกรณ์นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากเริ่มต้นอาชีพนะครับ ขายผลไม้นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงอุปกรณ์แล้วก็แนะนำวิธีการขายพร้อมนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราต้องใส่นะครับ หลักๆก็จะเป็นโต๊ะนะครับ ผมใส่เป็นโต๊ะเมตร20นะครับ เป็นโต๊ะเล็กนะครับ แบบพับนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบพับออกด้านข้างแบบนี้นะครับ ราคาโต๊ะก็อยู่ที่ นะครับ ประมาณ550 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้ เก้าอี้ตัวละ80 บาทนะครับ แล้วก็จะมีโฮมนะครับผม โฮมเอาไว้บังแดดนะครับ อันนี้เอาตามงบเลยนะครับ ถ้าเริ่มต้นก็เอาแบบของผมนี่ก็ได้นะครับ 450 บาทนะครับ เห็นไหมครับ มีโฮมมีขาเหล็กแล้วก็ เป็นถุงนะครับ ถุงจะเอาไว้ใส่ก็จะเป็น8x16นะครับ กับ6x14นะครับผม ใส่เป็นถุงของฮีโร่นะครับ เอาอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนวิธีการขายนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เป็นการขายผลไม้เพียงอย่างเดียวนะครับ ผลไม้อย่างเดียวนะครับ ข้อดีนะครับเราสามารถเข้าตลาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ตลาด ถ้าเป็นผลไม้ร่วมนะครับเขาจะ ล็อกเอาไว้นะครับเฮ็ดให้ พ่อค้าแม่ค้าไม่นะครับ เขาขายบ่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีสินค้านะครับ เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็พอที่จะนะครับ เข้าขายตามตลาดต่างๆได้นะครับ โดยบ่ถูกล็อกนะครับ แล้วก็สามารถซื้อสินค้านะครับ ปริมาณหลายๆนะครับ เพราะว่าเขาซื้อเพียงอย่างเดียวนะครับ จังการลงทุน ประมาณ 5,000 บาทจังซี่นะครับ ก็สิได้ ลูกพลับนะครับ ประมาณ15กล่องเลยนะครับ 10 ถึง 15 กล่องนะครับ เฮ็ดให้เฮา ได้ราคาพิเศษพร้อมนะครับ การซื้อของหลายๆนะครับ แล้วก็รูปแบบการจัดร้านนะครับ นี่นะครับ เอาตัวอย่างของผมไปใส่เลยก็ได้นะครับ กองใส่โต๊ะนะครับ โต๊ะของเฮาเป็นเมตร20นี่นะครับ สามารถใส่พื้นที่